ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วง GOTTABEMY รีวิวนะคะ อุ้ยอันนี้คือแบบเป็นการ์ดดีมากอะน่ารักเวอร์อยากเป็นตากล้องว่ะ ไม่เลยจริงๆอยากเป็นแฟน ฮัลโหล สวัสดีจ้า ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วง GOTTABEMY รีวิวนะคะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิว photobook พี่ทงเฮนั่นเอง เพิ่งมาเลย เพิ่งมาสดสดร้อนๆ เอาออกจากกล่องก่อน นี่ เซฟ Colmar Sign เรียกถูกหรือเปล่าอ่ะ เออ นั่นแหละ เป็น first photobook ของนางนะจ๊ะ ปี 2020 มีอันนี้ให้ด้วยอ่ะ เราสั่งกับร้านโทโมะ ทุกคนน่าจะรู้จักนะใน Twitter ชื่อว่า @tomosuki แล้วก็เลข1นะคะ ต่อไปเราไปแกะกันดีกว่า โอเค มันเป็นยังไงกันนี่ เปิดยังไง อ๋อ มันอย่างงี้ อู้ หล่อมากทำไงดีหล่อมาก 1 2 3 ว้าว คือแบบ คุ้มแล้วแหละตังที่จ่ายไป สั่งตั้งแต่เดือนต้นเดือนน่าจะแบบกุมภามีนา แล้วแบบเพิ่งได้ตอนเดือนสิงหารอนานขนาดไหน คือแบบรอจนแบบย้ายบ้านย้ายที่อยู่ไปแล้วรอบหนึ่ง โอ้โอ้โอ้เทออกมา อะไรนี่ อะไรนี่ โกสเตอร์ โอเค วางไว้ก่อน มันคืออะไรสักอย่าง โอ้โน เป็นอย่างนี้ด้วย ก็คือให้ตั้งไว้อย่างเงี้ยเหรอ แบบนี้ อ๋อ อย่างนี้ บอกเลยว่าสั่งซื้อมาเพราะว่าเซตเนี้ย จะบอกให้ ทีนี้เราจะมาเข้า มีอะไรอีกไหมเนี่ย อู้ มีอีก อะไรเอ่ย อันนี้เป็นแบบฐานให้ตั้งรูป photocard งี้งี้งี้ได้อันนี้ หล่อหล่อพร่ำเพรื่อ หล่อเกินเบอร์มาก ยังมีอีกอ่ะ ยังไม่หมดอีกอ่ะ ทุกคน อุ้ยอันนี้คือแบบ เป็นการ์ดดีมากอ่ะ ดู มันเป็นเหมือนบัตรเลยอ่ะ บัตรแบบบัตรคอน ยิ่งกว่าบัตรคอนอีก เป็นเนื้อใสๆ ขอเลือก best pic แล้วกัน best pic คือรูปนี้ นี่ โอ้ย หล่ออ่ะทำไมหล่องี้อ่ะ เป็นครั้งแรกอะที่แบบว่าซื้อ photobook แบบว่า โอปป้าทั้งหลายอะปกติอะไม่ค่อยซื้อเพราะว่าเป็นคนชอบเก็บอัลบั้มชอบเก็บซีดีมากกว่า ทำไมเราต้องซื้อ photobook ด้วยเว้ยเมื่อก่อนก็ไม่เข้าใจทำไมคนจะต้องซื้อ photobook ตอนนี้เห็นความหล่อเข้าไปแบบนี้ไม่ซื้อได้ไงอะแค่เซ็ต Pink Boy นะก็แบบ ไม่ไหวแล้วจ้าเข้าเว็บจีนโทรหาเพื่อนเลยที่แบบว่ารู้ภาษาจีนแล้วว่าแบบแกกดสั่งยังไงแต่ว่าพอดีว่าตอนที่กว่าเราจะแบบว่าเซต Pink Boy จะออกอะ มันก็ปิดไอ้นี่ไปแล้วไงปิดพีไปแล้วเราก็เลยต้องสั่งกับร้านโทโมะเอาดีนะที่เขาแบบเขาสั่งมาเผื่อเขาสั่งมาเกิน ขอบคุณมากเลยที่แบบว่า สั่งมาเผื่อแล้วในที่สุดฉันก็ได้มา คือถ้าไม่ซื้อเสียใจนะบอกเลยนะ หล่อมากอะคือแบบควรเป็นรูปที่มีคนมีทุกบ้านนะคะ คือแบบใครซื้อเซตนี้ไม่มีผิดหวัง แกะก่อนนะ ตุดุง หารูปที่แบบหล่อๆให้ดูก่อน อือหือ เซตแรก เป็นไง หล่อๆ อยู่กับส้มก็หล่ออยู่กับอะไรก็หล่อ อือหือ ขอดูก่อนเพราะว่าเนี่ยยังไม่ดูเลยดูผ่านๆก่อนนะ เอ้ยน่ารักอ่ะ อันนี้น่ารักอ่ะทุกคน อือหือ ตายรูปนี้ดูกี่ครั้งก็ตาย อือหือ อือหือ ไม่มีไม่ได้ละมั้ง ขอบคุณที่เกิดมาบนโลกใบนี้ค่ะคือมันทำให้เราอยากมีชีวิตอยู่ต่อจริงๆมันก็จะเป็นประมาณนี้ รูปนี้เป็นไง ไม่มีอะไรจะพูดไปเซตอื่นกันบ้าง หุยมีขี้เหร่บ้างไหม ดู ดูดิ น่ารักอ่ะ นี่ มันก็จะมีเซตนี้โอ้โห หล่อว่ะ แบบ ไม่มีอะไรจะพูดว่าไม่รู้จะชมยังไงให้มันดีกว่านี้อ่ะก็คือมันหล่ออ่ะตั้งแต่ออกมาจากกรมนี่ก็หล่อจังเลยนะห่วงไปหมดแล้วเนี่ยยังไปเป็น MC อีกช่วงเนี้ยโอ้โห มันก็จะเป็นเซตนี้ นี่ อย่างงี้ อันนี้อันนี้อันนี้ น่ารักเวอร์คือแบบอยากเป็นตากล้องว่ะ อยากตามพี่ทงเฮว่ะอยากถ่ายรูปพี่ทงเฮทั้งวันไม่อะจริงๆอยากเป็นแฟน <laughs> ไม่อยากเป็นตากล้อง หาก่อน อันนี้ก็แบบทงเฮเผลอๆ ต่อไปจะเป็นเซตพี่กีตาร์นะทงเฮ and กีตาร์ หูมันดิบอะมันดิบ แล้วก็ ต่อไป คือคิดว่าอันนี้คือ best จริงๆอะ หล่อปะ โห ดูอันนี้ดิ อันนี้คือแบบน่ารักจริง ดู แบบทำปากแบบ ผู้ชายที่ชอบฝนที่สุดในโลกคือ Lee Donghae ค่ะ นี่จ้ะแต่ว่าเราชอบรูปนี้สุด น่ารักอะ ทุกคนก็คือ ดีงามเวอร์ก็คือรู้สึกว่า ไม่เสียดายตังค์เลยที่ซื้อมาแล้วก็รู้สึกว่าคุ้มมากรู้สึกว่าคิดไม่ผิดอะที่เราไปตามหาจะซื้อได้อะทุกคน โอเคทุกคนเราคงจะต้องบอกลากัน bye bye เพราะว่าการรีวิวของเราจบแล้วนี่ดูดูดู นี่คือ packaging ของนาง ปุ๊บ เป็นอย่างนี้ แล้วเราก็พับ พับอย่างนี้ปี๊บ ปิด โอเค ยังไงนะคะก็จะมารีวิวอีกถ้าแบบว่าซื้อของอะไรแบบนี้แต่แบบว่าอันนี้คือแบบว่าเป็นครั้งแรกไงที่แบบว่าซื้อ photobook มาแล้วแบบเป็นของพี่ทงเฮด้วยซึ่งเราไม่ค่อยได้ลงอะไรเกี่ยวกับ SJ เลยทั้งที่เราชอบ SJ มากๆไม่พอเราชอบมากอะเนาะเราก็ไม่ค่อยทำ vlog อะเพราะว่าเวลาที่เราไปติ่งอะไรเงี้ยเราก็จะมีสมาธิในการดูโอป้าของเราไงแต่ว่าวงอื่นที่แบบชอบเฉยๆเราก็จะแบบว่าพอถ่าย vlog ได้เราก็จะแบบว่า บ้าบอไปของเราอะแต่ว่าถ้าแบบเป็นวงไหนที่แบบชอบจริงๆอะเราต้องมีสติไงคือเราต้องแบบอยู่กับเขาอะคือจะมามัวถ่าย vlog ก็ไม่ได้ป่ะ โอเคจบการรีวิวแบบว่า photobook ของพี่ธงเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะถ้าอยากให้รีวิวอะไรก็บอกได้เลยนะขอบคุณมากนะคะ เจอกันใหม่นะบ๊ายบาย